ดูไปดิแม่ดูไปดิ
อะไรอ่ะ ฮะ เฝ้าผ้าให้พี่เหรอ อุ้ยเก่งยังเลย Teddy เฝ้าผ้าหรือว่ามัน <laughs> มันล่มวะตรงนั้นวะ เฮ้ยตาเยิ้มเลยเว้ย อุ้ย จัดการมันได้นกตัวนี้เว้ยอะไรปะ เฝ้าผ้าให้พี่หนูนะ นอนเฝ้าผ้าให้พี่เหรอวะ Teddy เก่งจังเลยนะ เก่งจังเลยนะ เอ้ยเฝ้าผ้าให้พี่หนูนะ อุ้ย นกก็ชอบมาแกล้ง Teddy เนาะ นกก็ชอบมาแกล้งหนู นะ ไม่ไป ฉันจะเฝ้าผ้าให้พี่ฉัน ไม่ต้องมาร้องตรงนี้เลยนะ อุ้ย ยุย นกมันใดปะ นกมันใดปะ ฮะ ไปดูดิ อะไรบ้านกมันอะไรปะ วันนี้ฉันไม่เล่นฉันเฝ้าผ้าให้พี่ฉันนะ อุ้ยเก่งจังเลย น่ารักจังเลยเว้ยเด็กคนนี้เว้ย เด็กคนนี้น่ารักจังเลยครับ วันนี้เก่งนะไม่ดึงผ้าด้วย นอนเฝ้าให้อีกต่างหาก เอ๊น่ารักจังเลยว่ะเอ๊น่ารักจังเลยนะครับ เอ๊ะ น่ารักอยู่นะ เด็กคนนี้มันเก่งนะ อันนี้อันนี้ มองหานกอะเด้ ฮะ เป็นที่หลบซ่อนหรือเปล่าวะเนี่ย นกมองไม่เห็นหนูอะ เตรียมพร้อม ระวัง ไปโหยท่านั่งเหมือนคนเลยอะ ฮะนั่งเฝ้าเหมือนคนเลยอะเฮ้ย Teddy เก่งจังเลยเนี่ย ฮะ ดูท่านั่งดูท่านั่ง ท่านั่งเหมือนคนเลยเฮ้ย อุ้ย อุ้ย อะไรอะ ไปดิลูกไปจัดการเลย เอาไปไปลูก จัดการมาเลยนกมันมาร้องอะไรอยู่ตรงนี้ปะ จัดการให้นะ นั่งเห่าซะงั้น นะ นั่งเห่าเลยครับ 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 เห่าอะไรอ่ะหึเห่าอะไรอ่ะ เห่านกอะไรอยู่ไหน นกมันอยู่ไหนลูก ไปดิ Teddy วิ่งเลยลูก ไปลูกไปเร็วไปเร็ว อ๋อ นกอยู่ตรงนั้น มันมีน้ำอยู่ตรงนั้นไง จัดการดิ เห่าอะไรหึ เห่าอะไรปะ อ๋อไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ยกว่าจะวิ่งได้เนาะ เขาไปถึงไหนแล้วเหอะ ฮะ เขาไปถึงไหนแล้วลูกเอ้ย เห่าอยู่นั่นแน่ เขาไปแล้ว